ลองทำแบบนี้ดิลองแลบลิ้น
น่ากลัวไหมจ๊ะ
อ่ะอีฝนลองทำสิ อุ้ยน่ากลัวมาก
กูก็อย่างนี้
ฝนไม่เอาไม่เล่นนะ อุ้ยขนลุกสู้เลยแม่
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่1 2 3
กรุงเทพ
กาญจนบุรี
เกษตรนะมามินเนาะ
มึงยังไม่ออกมาจากเกษตรอีกเหรอ
รถติดเหรอลูก
กรุงเทพคริสเตียนไง
君をまださらふ森田のここはにあったね。
ALALA สวัสดีค่ะ welcome back to ALALA Room แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆ ซึ่งก็คือ
เป็นลูกครึ่งจบจากโรงเรียน Cambridge วิทยาคารนะคะด้วยเกรดเฉลี่ย 8.9
เขาก็เป็นแชมป์ The Voice UK 4,000 สมัยด้วยกันเลยนะคะ
แล้วไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะวันนี้มี manager ผู้จัดการส่วนตัวมาด้วยนะคะ เป็นครีเอทีฟมือทองนะคะ ของประเทศไทยคือบอกเลยว่าจับรายการไหนทุกคนต้องรู้จัก งั้นเราไปพบกับแขกรับเชิญกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go
เมื่อกี้นั่งอยู่หลังกล้องอ่ะ กลุ่มน้องๆเนี่ยคือความฝันที่พี่อยากจะเป็นสมัยเด็กๆเลยนะ หน้าหมวยๆแล้วก็ผู้ชายไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยพยายามทำมาแต่ไม่เหมือน
คือตอนเนี้ยเขามาทัวร์เขาเป็น world tour นะ
ไปแบบประเทศไหนมาก่อนหน้านี้
ก็มีเซเนกัลซิมบับเว USA เคนยาด้วย
เคนยาด้วย
อย่าแล้วก็ and Thailand
เห็นไหมล่ะ
แล้วการประกวด The Voice เนี่ยมันเริ่มได้ยังไงคะ แล้วเราแบบคว้ารางวัลมาได้ยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เริ่มจากสตาร์ทจาก The Voice Kids
เพลงที่ส่งเข้าประกวดเพลงอะไรนะ
สาวรำยำเย็น
โอ้โห
สาวรำใจแกร่ง เดินยิ้มแฉ่งแหกแข้งแหกขา แล้วไม่ใช่ด้วยนะ เนื้อไม่ใช่แบบนี้
ไม่แล้วคือน้องๆอะประกวดอะไรมาก่อนหน้านี้ปั๊บ
ไม่เคยประกวดเลยค่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน เคยประกวดค่ะ เคยประกวด Street Jazz แล้วก็เคยไปที่ออสเตรเลียด้วย ก็จะเป็นแบบ ก็แบบอันนี้ แล้วก็จะแบบ
อันนั้นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่า
เคยของโรงเรียน ตอนนั้นคือเป็นตอนแบบเริ่มแรก ๆ เลยร้องเพลง Lavender Blue ไป Lavender Blue Dilly Dilly Lavender
อันนี้ผิดดู
ดู
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
Lavender Blue
เป็นแบบ
จำได้อยู่
โอเค
Lavender Lavender เดอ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 
อ๋อ อันนี้มีความประยุกต์โอเคค่ะ แล้วกิมมิคของรายการ ALALA Room เนี่ย ก็คือจะให้พี่ฝนแล้วก็พี่คริสติน่านะคะ ได้เลือกห้องก็จะมี living room bathroom dressing room แล้วก็ cooking room ค่ะ ให้พี่ๆเลือกว่าจะไปห้องไหนก่อนดีค่ะ
แต่ว่าพี่ดูจากหน้าคุณนิวแล้วนะคะ หรือคุณคริสติน่าแล้วเนี่ย มีอยู่บนแบบในไม้ไหมคะเพราะเขาเป็นปลวก
คุณฝนก็ต้องเหมาะกับ bathroom นะคะเพราะเป็นสิ่งปฏิกูล น่าจะทานถ่านมาพร้อมกด
อธิบายเขาก่อนปฏิกูลแปลว่าอะไร เดี๋ยวห้องแรกให้คุณนิวเขาเลือกก่อนดีกว่าอ่ะคุณนิวอยากไปห้องไหนก่อนเลยคะคุณอยากกินขี้นี่คะ
อ่า
Bathroom
อ่า
ยา
Welcome to bathroom นะคะทุกคน
อ๋อ
ก็เป็นห้องที่บอกเลยว่า มีแต่เรื่อง secret เรื่องลับเต็มไปหมดร้องเพอขนาดนี้เคยฝึกในห้องน้ำไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่จะฝึกในโอ่งเพราะบ้านที่อยู่ราชบุรีไงจะเป็นต้นกำเนิดของโอ่งราชบุรี
เออ เออ
หายตัวได้ในนั้น
ใช่อุ้ยน้องดูทันปอบจะหยิบสอบจริงเหรอ
เอ้ย
ที่เขาแบบหายตัวไปแล้วก็ไปโผล่อีกหนึ่งปะ
ลองทำแบบนี้ดิแล้วแลบลิ้น
น่ากลัวไหมจ๊ะ
อ่ะอีฝนลองทำสิ
ทำให้ดูหน่อย
อุ้ยน่ากลัวมาก
กูแค่อย่างนี้
ฝนไม่เอาไม่เล่นนะ อุ้ยขนลุกสู้เลยแม่ใช่
เพลงอะไรที่เราร้องกันในห้องน้ำหรือเปล่า
ธรรมชาติโหด เราไปหาฟังดูนะคะ
แล้วคิดจะร้องเพลงอะไรในห้องน้ำบ่อยๆที่แบบฝึกร้องฝึกเสียงอะไรเงี้ย
ชอบร้องเพลงตัวเองอะพอเสร็จวันใช่ไหมเราก็ต้องกลับมานั่งคิดว่าแบบเออเรามีเปลี่ยนท่าอะไรแบบไหนบ้างยืนอยู่กระจกแล้วก็แบบเริ่มเต้นไม่รู้จะคูทำไมอะไรแบบนั้น
เออซ้อมซ้อม
เป็นสไตล์ว่าเพราะว่าในห้องน้ำมันไม่มีใครเห็นไง
ใช่แล้ว skincare ล่ะคะของพี่
ก็จะมีหินภูเขาไฟแล้วก็ศิลาแลง
แล้วก็ดินประสิว
ใช่ค่ะ
Secret Skincare อะไรไหมคะที่แบบทำให้หน้าออร่าเปล่งขนาดนี้
ไม่กล้าให้คำแนะนำใครเลยนะคะ
อ๋อ แล้วเคยแบบมีแบบซีนตอนเศร้าๆไหมแบบร้องไห้ในห้องน้ำอะไรแบบนั้นแบบเหนื่อยมากเลย
ความจริงก็มีนะเวลาอกหัก
อกหักกับใครก่อนบิลบอร์ดไม่นับนะคะแก๊ปไม่นับนะคะ
ก็เป็นนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยอะไรเงี้ย
ตัวสอนย่อไหมคะ
บอกชื่อไม่ได้บอกชื่อไม่ได้อันนี้ไปเขียนข่าวได้เลยนะคะ
บอกชื่อไม่ได้ บอกชื่อไม่ได้อกหักเวลาอกหักเราคือเราร้องไห้แบบมีกระจกแล้วมีกล้องไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีก็คือนั่งเปิดฝักบัวแล้วก็แบบ
เออ
ดู MV นั้นเลย
ใช้เป็น MV แล้วก็นั่งอยู่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณชั่วโมงกว่าอีกสักพักแม่มาเคาะประตู
น้ำท่วมน้ำท่วมมาแล้วรีบน้ำไม่เราพี่คิดอะเคยร้องไห้บ้างแบบร้องไห้ในห้องน้ำอะ
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีแสดงว่ามี ว้าย
ก็ความรักเหมือนกันนั่นแหละ
คนสวยๆเขาก็ต้องร้องไห้กันทั้งนั้น
เออ
ไม่ร้องไห้ไม่ได้นะคะ
เออเออ
จริง เค
เฮ้ย
ย
ไม่ค่อยร้องไห้ในห้องน้ำค่ะ
ร้องทุกที่เดินร้องเนี่ยตอนแรกเลย
ทำไมอะ
พวกเราก็ได้รู้ความลับของ bathroom ของพี่นิวพี่ฝนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเล่นเกมกันต่อค่ะ
ถูสบู่นะคะ 1 2 3 ได้ไหมคะ ได้
ได้ถูแขน
นางแบบ
1 2 3ไม่ได้คนละท่าค่ะคนละโพส
Girly pop อยู่ทำอะไร ขอบคุณนะ
The Voice UK ค่ะ
1 2 3
ได้ค่ะ
มาสอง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 พี่คริสติน่าค่ะ
ข้อแรกนะคะ Y2K 1 2 3
อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
โคตรโง่เลยอ่ะ
แปรงฟัน
ฝนมึงแปลงอะไรของมึงอะ
ไม่ได้ค่ะ
น่ากลัวเป็นท่าแปลงที่น่ากลัวมาก
ทำหน้าตลกค่ะ1 2 3เกือบได้แต่ไม่ได้ค่ะ
อีฝนแพ้ทุกอันเลยอ่ะ
ไม่รอดเลยอ่ะแบบมันไม่ได้อ่ะ
อันนี้คือคู่แบบคู่ที่ได้แน่นอน
ข้อแรกนะคะ ดอกไม้1 2 3
อันนี้คือคู่แบบคู่ที่ได้แน่นอนคู่ที่ได้แน่นอน
โอเคออกโอเคออก
นักบินอวกาศ
โอ้ยากมาก
3 2 1
โอ้โหแบบนี้เรายังมีแขนหนึ่ง
ทาลิปสติก 3 2 1
ได้นะได้หนึ่งอันนะคะทุกคน ต่อไปใช้พี่ฝนเลือกนะคะว่าอยากไปห้องไหน
พี่ขอเลือกไปห้องห้องน้องมินนี่ก็ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไป cooking room กันเลยค่ะ
เย้
มีเมนูพิเศษที่ชอบทานไหมคะ
จริงๆชอบกินผัดกะเพรา
กะเพรางูเห่า cobra Jungle food อะ you know
ไม่ poisonous หรอคะ
ก็เนี่ยหน้าออกหน้า
เพราะฉะนั้นคืออะไร
เป็นพิษเป็นพิษเป็นพิษก็เนี่ยออกหน้า
เราเอาพิษออกก่อนค่ะ
แล้วก็กินไอเนี้ยพวกแบบว่า
ตอบเองตอบเอง เขาถามกู
ใครที่ว่าเขาทำกับข้าวเป็นเปล่า
เป็นอยู่แหละ
เป็นใช่ไหมคะเพราะว่า
ถูกต้อง
ที่อังกฤษ
เป็น MasterChef ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
เรียนกับมักกะดาเกามา ศาสตราจารย์มักกะดาเกา
อยู่ไปเรียนที่ไหนมามั่งนะปริญญาตรีนี่ที่ไหน
เคมบริดจ์
โทอ่ะโท
UCLA
โอเคโอเค
แล้วก็ปริญญาเอก
นักทำเอกนักทำเอก
คืออะไรอ่ะ
บุดด้าบุดด้าบุดด้า
ไม่ชอบร้านเธอเมื่อกี้เลย
แล้วพี่โปรดล่ะคะมีเมนูโปรดไหม
เมนูโปรดเหรอ
อ่อมกบ
เขาถามกู
อ่อมคืออะไร
อ่อมคือจะใส่แบบ mix with vegetable and ปลาปลา
and frog frog frog
เป็น close friends กันเคยแบบทำกับข้าวให้กันไหมคะ
ไม่กล้ากิน
เสียมือ
นิวอ่ะชอบกินหวานมากหวาน
ทีนี้ชอบกินเปรี้ยวมาก
ก็ฟันสึกหมดแล้ว
อันนี้คือฟันปลอมนะคะที่เห็นสวยๆเนี่ย
ของอันนี้คือหวานนี่คือข้างล่างนี่ขาปลอมนะคะตัดขาแล้วเป็นไดบีดีอ่ะเป็นใช่
หนูก็ชอบกินหวานเหมือนกัน
ค่ะเดี๋ยวเป็นไดบีดีด้วยกัน
ช่วงนี้อ่ะพี่นิว on tour อยู่ มีเทคนิคในการแบบดูแลตัวเอง กินอาหารเพื่อที่จะแบบสุขภาพเส้นเสียง
รักษาเส้นเสียง
อ่า
ด้วยอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นการนอนวันละ8แก้วแล้วก็ดื่มน้ำวันละ16ชั่วโมง
คืออาบน้ำไปด้วยแล้วก็ดื่มน้ำไปด้วยแล้วมินเนี่ยรักษาเส้นเสียงยังไงเวลาแบบมีแบบว่าต้องกินน้ำยังไงให้เสียงเพราะ
กินน้ำไปด้วย
ปกติอะทุกครั้งที่ขึ้นเวทีอะค่ะ ตอนเรียนร้องเพลงค่ะ เขาจะมีเทคนิคก็คือเอาขวดน้ำแล้วก็เอาหลอดก็เป่า มันจะช่วยทำให้แบบ support ดีขึ้นค่ะ
พี่นินิวก็ใช้นะ
ในโอ่งอะพกโอ่งไปทุกที่เลย
เนี่ย
เอ
ในโอ่ง
อ เออเออ ปอดเขาเลยใหญ่มากไง
ลองเปลี่ยนจากหลอดเป็นโอ่งดูค่ะ
โอ้ได้
เออ
มันช่วยเรื่องปอด
เออ
แล้วพี่ฝนนะคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าร้องเพลงไม่เป็นค่ะ
โอ้ย เห่าใช้คำว่าเห่าร้องปุ๊บหอนเลยหมาไหนฝนลองขู่สิ อุ้ยโอ้ตายฝนไม่เล่นนะชอบเล่นอย่างนี้ทุกทีเลยชอบเล่นตีน
เออ ไม่ใช่หน้า
อ๋อหน้าเหรอ
หน้าจัด น้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่นิวเนี่ยเขาเป็นโค้ชเกมโชว์เดี๋ยวพี่จะเป็นคนแบบเป็น host ให้ละกันเล่นเวียนไปอย่างนี้นะคือใครตอบช้าปุ๊บออกจากวงการเหมือนกัน
เหมือนเดิม
ให้บอกชื่อผลไม้ที่มีสี เหลือง
Banana สับปะรดค่ะ Mango Lemon lemon Passion fruit
Yellow fruit.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย No, no, there's no yellow fruit.
Yellow fruit
Yellow pear.
สาลี่
หนึ่ง
Yellow มะเฟือง มี
ใช่อ่ะ
พาพายา
Star fruit
มันอันเดียวกันกับคนนี้ตอบไปแล้วหนึ่ง
เมลอนเมลอน
เมลอนเมลอนมีสีเหลืองเหรอ
Lemon สีเขียว
มี สีเหลืองมี
Durian
ทุเรียนเปลือกนอกสีแดง
หนึ่ง
ไม่แต่
ส้มส้มส้มพันแบบฮัลโหล
สี
ส้ม
หนึ่งสอง
สามสี่
สาม ออกโอเค
ไม่มันมีส้มสีเหลือง
คุณอยากตั้งโจทย์ไหม
อยากสิคะ
อ่าโอเคงั้นคุณตั้งโจทย์ค่ะ
ขอเป็นผลไม้ไม่มีเม็ดค่ะ
เขาแต่ผลไม้มีเม็ด
ผลไม้
อ๋อ
ทุกชนิดหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น fruit
มา
อ่ะต่อไปเป็นของกินที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ค่ะ
โอเค
Apple.
อะโวคาโด
หนึ่ง one
ถู
two
ก Appetizer Appetizer
ไม่ได้
ไม่ได้
ตกรอบไปแล้วนะสองคนมาต่อ A เหมือนกัน
Apricot
หนึ่ง สอง
Avocado that's green.
ไม่มี Yellow what? Yellow what?
Ant ant กินได้ทำไม
Almond Almond
เออมาหนึ่ง
Animal
Animal cake Animal cake
อ่ะกินได้สัตว์กินได้ทำไมสัตว์ป่า Animal wow โม
อ่ะต่อต่อหนึ่ง
Alligator.
หนึ่งเขากินจระเข้ได้ค่ะหนึ่งสอง เร็วเร็วพูดเป็นภาษาไทยก็ได้มา
มันจะเป็นตัว A ได้ไงล่ะ
ก็พูดมาสิ
ออ่างเหรอ
ขอยอมแพ้ตกรอบค่ะแล้วตกรอบกันเธอแล้วนะ
ตกรอบ เออ
ขอบคุณนะเมสซี่
ผู้เหลือรอด รู้เลยนะคะว่าน้องๆก็คือขี้โกงสุดๆไปเลย appetizer
Appetizer Appetizer
ก็ลองตอบเป็นภาษาไทยบ้างดีกว่าลาวสุดท้ายนะชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยนอหนู
ได้ค่ะ
นนทบุรี นครสวรรค์
นครปฐม
นครนายก
1 2 3 5ออกยังอยู่ที่นอนหนูนะคะ
นวมินทร์นวมินทร์
ไม่ใช่จังหวัดแม่คุณ
จังหวัด
อ่ะ ตบแล้ว
นครศรีธรรมราช
น่าน
นนทบุรีไปแล้ว1 2 3 4 5ตบค่ะ
นพบุรี
ฮะ
นพบุรี
ไม่มีตังเองเหรอ
ไม่มีเหรอหนูก็ได้ยิน
ไม่มีค่ะไม่มีหนูอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่มีจ้าน
ครสวรรค์ค่ะคุณแม่
ไปแล้วอ่ะชิงนะชิงกันสองคนนะจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่1 2 3
กรุงเทพ
กาญจนบุรี
กรละ
ฮะ
กรหก
เกษตรเหรอ
เกษตรนวมินทร์อีกไปด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลย
กาฬสินธุ์เหรอกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ได้กำแพงเพชร
อ่ะลองดู
เกษตรนะมามินเหรอ
มึงยังไม่ออกมาจากเกษตรอีกเหรอ
รถติดเหรอลูก
กรุงเทพคริสเตียนไง
ราวนี้นะคะก็หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
รู้เลยนะคะว่าเราต้องไปเรียนแผนภูมิประเทศไทยกันนะลูกเนาะ
โอเค ห้องนี้ก็สนุกสนานแล้ว เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า
พี่นิวเลือกห้องน้องอิมนะ
อ่ะ
โอเค ห้อง living room เนาะ
อ่ะ living room
ไปค่ะ
Welcome to living room ค่ะ ก็เห็นว่าพี่นิวอ่ะ คริสติน่าร้องเพลงเก่งมาก ๆ เลย ห้องนี้เป็นห้องแห่ง activity ก็เลยอยากจะแบบให้ร้องเพลงให้ฟังนิดนึง หรือว่าสอนร้องเพลงก็ได้ค่ะ
น้องๆสอนพี่ดีกว่าไหมคะ
อยากให้พี่คริสติน่าสอน
The Voice UK
อ่าฮะ
เพลงเด็กๆที่พี่นิวจะมาสอนวันนี้กับทุกคนนะคะ เป็นอันนี้คือปล่อยเลยซิงเกิลแรกคือเพลงช้างในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ one two three four
Elephant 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 you see elephant หรือเปล่า Elephant very weight ไม่เบา very nose
No, very long.
Very long
Tail.
Long tail
เออ
Elephant, elephant, elephant. Have you seen
elephant or not before?
Before.
โอเค
Elephant has
Really long nose.
Long nose, long ears, long eyes.
ไม่ใช่ลองเอีย
Long eye เอาทำไมมันแย่กว่าเดิมอีกอะเอากลับมาภาษาไทยเหมือนเดิมมะ
อ่ะ
พี่นิวเคยไปเยาวราชหรือยังคะแล้วก็ไปลอง Rockstar Lisa
เอาจริงๆแล้วก็คือ
คือ
พูดได้เหรอคะ
พูดได้เลยค่ะ พูดได้
คือจริงๆแล้ว stand in คือพี่เอง
Oh my god
จริง
ที่เป็นตัววุ้นวุ้นเบอร์เบอร์อยู่
Extra
Extra
ตอนเด็กๆอะเพลงที่เราแบบเติบโตกันมาพ่อแม่สอนแบบร้องกล่อมอะไรเงี้ยเพลงอะไร
น่าจะเป็นแบบมันไม่ใช่เพลงแต่ว่าเป็นแบบ one sheep two sheep
อ๋อนับ
three sheep แล้วก็จนจะจนหลัก
อ๋อก็คือนับเขาแก่
ใช่
อ๋อนับแก่
นับแก่อ่ะของหนูอ่ะ
You are my sunshine
My only sunshine
เสียงดีมากค่ะ
ไม่รู้จัก
อ่ะต่อของหนูอ่ะรู้จัก
อันนี้จำได้เลยค่ะวิมานลมวิมานลมป่ะคะ
วิมานดิน
โอ้ยจะบ้าวิมานดินเหรอ
อ๋อเป็นวิมานอยู่
ใช่ วิมานลมแต่เพลงนี้แม่ชอบจริงๆค่ะ แล้วก็มี Little Twinkle Little Star
อ่ะของมินนี่อ่ะ
แม่เคยสอนหนูเพลงคาบน้ำนมคาบน้ำนม
ค่ะน้ำนม ก็หนูจะกินหกทำไมลูกมันก็เป็นคราบอะสิ
น้ำนม
นี่จะมีอะไรเหมาะสม
เพลงเนี้ยมีเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ พี่นิวร้องเพลงค่าน้ำนมเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นได้ อยากฟังไหม
อยากฟังมาก
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวลองฟังนะคะ โอเค
君をまださらふ森田のここはにあったねひまるあられ扉も海かないささも
เป็นไงคะ
ซึ้งมากร้องไห้เลย
หนูมีเพลงอะไรที่มาสอนพี่นิวไหมเพลงตอนเด็กๆแล้วพี่
เออเพลงที่แบบว่า
เออ
โรงเรียนอินเตอร์
โรงเรียนอินเตอร์อะ
Do you know Apple on a stick gonna make me
sick gonna make my heart beat 246
เด็กอนุบาลมันเลิศจังหวะ
เหมือนนางเงือกน้อยแต่เป็นภาษา
อังกฤษอ่ะไหนลองเล่น
อะไรลองเล่นซิ
Apple on a stick gonna make me sick
gonna make my heart beat 246 Not because I'm lonely, not because I'm mad, not because I'm
ไม่ได้
two three four 5
เขาแบบยาวๆ
เอา
งงดิ
เออมึงก็ไม่รู้พี่งงอ่ะ
เอามา อันนี้คือของโรงเรียนอินเตอร์อ่ะของบ้านเราเป็น
บ้านทรายทองมีชั้นบน มีชั้นล่าง
มีชั้นหน้ามีชั้นหลัง
มีพร้อมกัน อันนี้บ้านทรายทองวัดดูทีวีไง
ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้
โอ้
เข็นครก
ทำไม
เข็นครกเข็นครกเข็นครกลองทายดูเข็นครก
โอเค
เข็นครกครกแข็งขึ้นอะไรขึ้นที่ไหน
ำภูเขา
น้ำท่วมทุ่ง
ทุ่งนา
ทุ่งลาเวนเดอร์ทุ่งลาเวนเดอร์ Oh my god ผักบุ้งหลงเหลง
น้ำมาปลากิน
ปลากินข้าวข้าวข้าว
เป็ด เป็ด เป็ด
น้ำมาปลากิน
มด
โอ้ยถูก
เออ
เก่งมาก
เธอเก่งนะ
เก่งหนูรู้หนูเป็น
เออไปห้องสุดท้ายกันว่าเป็นไงอิมได้อะไรบ้างเนี่ยจากห้องเนี้ย
เออ
ได้ skill การร้องเพลงจากพี่คริสติน่าเยอะมาก
หนูลองค่าน้ำนมเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นได้แล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมอิม
เดี๋ยวไปฝึก
เดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวไปฝึกเนาะเดี๋ยวไปฝึกเนาะโอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปห้องสุดท้ายกันดีกว่าไปค่ะ
ค่ะ
เย้
เย
เดินทางมาที่
้
dressing room นะคะ เป็นห้องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะถามพี่นิวกับพี่ฝนนะคะว่าสไตล์การแต่งตัวของเรานะคะ
ค่ะ
มันชัดมากๆอยู่แล้ว ก็อยากจะถามว่ามันคืออะไรคะ
มันคือการ mix and ไม่ match คือถ้าเราแต่งตัว match เนี่ยเราจะกลมกลืนกับคนในสังคม
อ่าใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความที่จะ
Mix and
ออกจากกรอบ
ก้าวกระโดดออกมาจากสังคมโดยที่เราแบบแต่งตัวบ้าๆบอๆเหมือนถังขยะ
อ่า
แต่ยังออกมา fashionable แบบเลิ
ใช่
ทุกอย่างคือแฟชั่นมันคือ
ศเลย
เออ
ไลฟ์สไตล์มันคือ
เอ
I
อ
inner
see.
ของพี่นิวเสื้อผ้าส่วนใหญ่คือพี่นิวได้มาจากที่ไหนมั่ง
วัดสวนแก้วค่ะ
รู้จักวัดสวนแก้วป่ะเสื้อผ้าแบบ dead body อะ ghost style in
Ghost style I'm not scared
เพราะว่าของนินิวเขามี motto ของเขาคือ in ghost we touch
จับผีได้เหรอคะ
ใช
มี sense ไหม
่
ถามว่า
ผีได้มีเซนส์
จับผีได้แล้วก็บางทีผีก็มาจับเราตำรวจก็มาจับเราอย่าเอาไปอยู่อย่าเป็นเพื่อน ผีอย่าเป็นเพื่อนกับเรา
อยากจะถามเรื่อง item ลับกันนิดนึงว่ามี item ลับที่แบบขาดไม่ได้ไหมคะไม่งั้นไม่เป็นพี่นิวกับพี่ฝน
ของพี่น่าจะเป็นแว่นตาของพี่นิวอะ
กางเกงในกางเกงในขาดไม่ได้เลยถ้าขาดแล้วโหลงเหลงเลย
ของแต่ละคนอะอะไรที่ขาดไม่ได้เลยถ้าให้เลือกหนึ่งชิ้น
หูฟัง
หรอทำไมอะ
เสื้อผ้า
ทำไมอะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
เออ
ก็แบบเสื้อกับแจ็คเก็ตขาดไม่ได้
แจ็คเก็ตเป็นคน็ขี้หน
แจ็คเก ต
get get get
าว
ของหนูน่าจะเป็นต่างหูสีเงินใหญ่ๆอะค่ะแบบพวกแบบต่างหูห่วงใช่ค่ะ
ฮูปเหรอ
ใช่
ชอบใส่หูเพราะมันทำให้หน้าแบบยาวอะ
ของมินี่จะเป็นหมวกค่ะบางวันที่
ไม่ได้สระผม
ไม่สระผม
ผม
จะใส่ใช่ค่ะ
อ่า
หนูน่าจะเป็น tank top สีขาวแบบ plain plain เพราะสามารถ match ได้ทุกอย่าง
เรามีเล่นเกมไหมห้องนี้
มีเล่นเกมอยู่แล้วค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นแบบ Thai character นะคะ
อ่า
ใบจาก prop ตาม character บนตัวที่เราได้ค่ะ
อ่า
โอเคได้มา
ลีลาวดี
เออไม่
ดอกชบาดอกชบาสีแดงตัวดำ
ดอก
ฮิบิคัส
ๆของไทย
ของไทย
ของไทย
เย้เงาะอะไรเงาะอะไรเงาะ
เงาะป่า
เก่งมาก
เก่ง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 
เฮ้ยเก่งมากอ่ะต่อเลยค่ะ
รองเท้าแก้ว
รองเท้าแก้ว
แก้ว
ฟ้าฟ้า
แก้ว
รองเท้าแก้วสอง
ฟ้าซินเดอเรลล่า
ถูก
อ๋ออ๋ออ๋อมีหมวกฟางหมวกฟาง
ลูฟี่
ใช่
อุ้ยเร็วมากอ่ะ
ก็มันชัดอยู่แล้ว
ใส่แว่นตาเป็นเด็ก
ใส่แว่นตาเป็นเด็ก
ตัวเล็ก
โคนัน
ใช่ทำไมเก่งอ่ะ
อุ้ยทำไมรู้อ่ะ
เก่งอ่ะ
อ๋อโอเค
ฟันเหยินเหยินฟันเหยินเหยิน
ตอนเย็นๆ
ของไทย
ฟันเหยินเหยิน
หน้า
หมาแก้วหน้าหมา
ถูก
เก่งมาก
เอาล่ะมินนี่อยู่ที่คุณแล้วนะคะ
มินนี่เอาละ อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ตัวเหลือง
เหลือง
มีหลาย ๆ คนมีหลาย ๆ ตัวเลย
ตัวเยอะๆเลย
Minion.
โหเร็วมาก
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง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  อันสุดท้ายนี่ยังไม่มีใครรู้เลยถึงความสามารถของนินิวคือเป็น native speaker ให้ทุกคนสัมภาษณ์เขาเป็นภาษาอังกฤษได้เลย
โอ้ตาย
เพราะว่าช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแบบให้เขาฝากผลงานหนูถามเขาได้เลยว่าเขามีอะไรบ้าง โอเค
Promote yourself.
Yeah, please mind the gap between the train and platform.
Okay, yes, definitely.
Yeah.
Platform.
เออ
Platform. Thank you so much for coming today. Like, how are you feeling?
Happy, happy.
Okay.
Happy and dangerous and scary and hungry very much.
Thank you so much.
Yeah.
อ่ะ
Do you have anything to say to your fans going watching your tour?
Please enjoy my tour around the world.
อ๋อ
See ya in your country.
Can you please say hi to our fans?
Hello, hola. สวัสดี မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ
Native word.
こんにちは私は안녕하세요 사랑해요 です
เป็นไงเห็นไหมแต่ว่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวพี่นิวมีคำคมเป็นภาษาอังกฤษ
หมดแล้วมั้งฝนไปเหอะ
มีคำคมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นแบบเป็น quote นะ ให้ทุกคนเอาไปใช้ชีวิตได้
If you go I go we go together.
คิดไหวไหมเนี่ย
ก็จบแล้วนะคะกับ ALALA Room วันนี้ก็หวังว่าทุกคนชอบนะคะบอกเลยว่าอย่าลืมไปดู
อ่า อ่า
World Tour ของพี่นิวนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ World Tour ของ
อาลาล่า
อาลาล่าในอนาคตนะ จะมี World Tour ก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะ ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะ
เออ
มีโอกาสได้เห็นน้องๆ อยู่ใน Super Bowl Halftime
ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกัน
ได้
แต่ร้องเพลงค่าน้ำนมเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ
ได้
โอเคค่ะทุกคนขอบคุณพี่ฝนแล้วก็พี่นินิวมากๆนะคะวันนี้สนุกมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
และทุกคนฝากทุกคนไปติดตามนะคะ ALALA The WhiteFox นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อ่ะ
ย
วาตา
โอ้ย มึงชอบมากมั้ง
私はเป็นยังไงแล้วนะ
来ないでな頃は
来ないでは
この
来ないかな
にいかな海さられ。
海さら
ขอบคุณค่ะไป
ขอบคุณมากค่ะ
Yeah. Ah la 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 la.